ไหนบอกว่าจะมาขับรถไง แล้วทำไมเป็นพี่ขับเนี่ยรู้รู้จักเด็กก่อนเด็กเด็กอยู่ฝั่งซ้าย
เด็กอยู่ฝั่งซ้ายก็ตอนนี้ทุกคนเกรง นั่งตัวเกรงมากเลย
ก็ นั่งดูอยู่นั่งดูอยู่
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคนมะเหมี่ยวนะคะ
ซึ่งลี่ค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการใหม่ของ V Group ค่ะ นั่นก็คือ V Group We Za รายการที่จะพาทุกท่านไปซ่ากับ Honda ในทุกๆที่ค่ะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ที่เราจะไปซ่าเนี่ยก็คือ หนูขับรถไม่เป็นพี่ซึง
ทำยังไงล่ะที่อยากออกไปซ่าแบบเนี้ย แย่เลย
นี่แหละ ต้องหาคนมาสอนเราขับรถนั่นแหละ
จริงๆพี่ซึงก็ขับรถได้นะ แต่ว่า
ได้
แค่ขับได้อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะยังดูแลตัวไม่เก่ง
อ๋อ ได้ก็คือได้อยู่
ได้อยู่
โอเคได้อยู่ งั้น
เพราะฉะนั้นนั่นแหละ
รีบเชิญเขามาเลยเถอะ
วันนี้
ก็คือคนสอนของเรานั่นเองก็คือ
ครูแพทของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมแพทนะครับยศวรรณศิภวัฒน์ครับผมก็ อ่าอยากขับรถใช่ไหม
ใช่จะออกไปซ่ากับพี่ซึงไง
อ๋อ น้องมะเหมี่ยวอยากออกไปซ่ากับพี่ซึง
ใช่
เลยเอา Honda Civic Turbo RS มา
ถูกต้อง
แต่ สตาร์ทรถเป็นหรือยัง
ก็เป็นอยู่
เป็นทำยังไง
เป็น ก็ใช้กุญแจนะแล้ว
ใช้กุญแจไหม
เสียบหมุน
เสียบไข
เออ
เดี๋ยวนี้ Honda Civic เขาเป็น smart key card แล้ว
คุณพระหนูไปอยู่ไหนมา
ว้าวซ่า
ไม่ต้องใช้กุญแจ
อ๋อ
แค่พกไว้ติดตัว เข้ามาในรถ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เอง
ถามจริง
ใช่
โห
ง่ายๆแล้วก็ทัดรัดมากเลยนะ ดูรูปแบบสิ
นี่ถ้าบัตรเครดิต
แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้กันอีกเยอะเลย
แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าเราอยากซ่าเราต้องไปแหละ
ไป เริ่มไหม
โอเค
เอาเลยนะ
งั้นไปกันเถอะทุกคนไปกันค่ะรอดูกัน
โอเค ไปครับ
ไหนบอกว่าจะมาขับรถไง
เอา
แล้วทำไมเป็นพี่ขับเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันไม่ถึงไง ก็แบบเออก็ขอขอขอดูตัวอย่างหน่อยว่าเออคนขับรถเขาขับกันยังไง
อ่าเพราะรถแต่ละคันแต่ละรุ่น วิธีการสตาร์ทอาจจะแตกต่างกันไปก็ได้ นะครับผมอย่างเช่นคันนี้อย่างที่บอกว่า
อ๋อ เออใช่
เรามีเป็น smart key card เราไม่มีกุญแจไข นะครับ เราก็ต้อง สตาร์ทรถด้วย smart key card ทำยังไงก็ต้องศึกษาในแต่ละคัน
อ๋อก็ศึกษาแต่ละรุ่นเนาะว่าแบบเออเราใช้คันนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เสียงอะไรอะคุณผู้ชม อ๋อคือแบบไม่คาด belt ใช่ไหมแบบข้างห่ลังเฮ้
ใช
แจ้ง
ย
นี่เป็นเสียงเตือนครับ
เตือนด้วยปลอดภัยมาก
ปกตินั่งข้างหลังไม่เคยแบบว่าคาด belt เลยอะ
อันนี้มีเตือนทุกตำแหน่งเลย ถ้าพี่ซึงหน้าข้างหลัง แล้ว ถอด belt ออก
อ่าฮะ
เสียงเตือนครับ
อ่า
ใช่
ใส่เดี๋ยวนี้คาดเดี๋ยวนี้
ใช่ฉันต้องคาด
เพื่อความปลอดภัยของทุกที่นั่งนะคะ ตลอดการเดินทางจ้า
ก็การขับขี่ไม่ควรใช้สองเท้าเหยียบนะครับ ไม่ควรใช้ขาซ้ายเหยียบเบรกขาขวาเหยียบคันเร่ง
อ่ะถ้าสมมติแบบว่าปวดขาขวาอะ
ปวดขาขวา
แต่ไม่ไม่สามารถเหยียบได้เลยอะวันเนี้ย
ไม่สามารถเหยียบได้เลย
เออใช้ขาซ้ายได้ไหม
อ่า ก็ไม่ควรครับ
ไม่ควรขับ
ใช่
ไม่ควรทำ
ใช่พี่เซนพูดถูกครับผม เพราะวันนั้นเราก็ไม่ควรขับรถนะครับ
อยากจะโชว์เท่ซะหน่อย
แต่ถ้าอย่างนี้คือมีคำถามเพิ่มค่ะพี่แพท
ครับ
ถ้า มันมีข้อเสียยังไงหรอคะสำหรับการขับรถสองเท้าเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนยังขับรถสองเท้าอยู่
อ๋อถ้าขับรถสองเท้าผมบอกได้เลยนะ ถ้าในจังหวะที่เราตกใจ นะครับบางทีเราอาจจะเผลอไปเหยียบคันเร่งก็ได้ อยากจะเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่งนะครับ ว่ามันควบคุมสองเท้าไง อ่าแต่ว่าถ้า
แบบไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในจังหวะที่ตกใจครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ งั้นฝึกขับเท้าเดียวให้ชินครับ ใช้ขาขวาได้
อ่ะขวาขวา
นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ที่เราจะมาฝึกขับรถกันแล้วนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไปฝึกขับรถกันเลยดีกว่า
ฝึกขับรถเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆก่อนว่าตัวรถมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
เยอะสิ
เราถึงจะขับได้
จะสตาร์ทใหม่ สตาร์ทยังไงสินะ
อ่าจะสตาร์ทใช่ไหม
อ๋อกดปุ่มตรงนี้
อ่าลองสตาร์ทดู
เนี่ย
แล้วหน้าปัดมันขึ้นว่า ให้กดเบรก
อ่าเหยียบเบรก
เหยียบเบรกลูก
เหยียบค้างไว้ปะคะ
ใช่
แล้วก็
โอ้โห
ภูมิใจไหม
ปลื้มปริ่ม โอเคแล้วไงต่อคะ
เรื่องที่จะต้องรู้อันดับแรกเลยนะ
คือ
วิธีการ ขับนะครับ อันดับแรกก็ ตัวท่านั่งนะครับ ตัวการจัดวางขา
อ่าฮะ
ขาซ้ายเนี่ย ไม่ต้องเอามาเหยียบแป้นเลยนะ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะเอาวางไว้ฝั่งซ้าย
อ๋อฝั่งนี้
อ่ามันจะมีแป้นพักเท้าอยู่เหยียบให้มิดเลยเหยียบแป้นพักเท้าไว้เลย
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้เหยียบเบรกอะเหยียบอยู่ไง
ใช่
เบรกทิพย์
อ่าส่วนขาขวาเนี่ยนะครับ เอามาเหยียบแป้นเบรกแป้นคันเร่ง
โอเคก็แค่แตะๆเหรอ
อ่า ใช่ลองเหยียบเบรกให้สุดเลยเหยียบเบรกฝั่งซ้าย
เหยียบได้เลยเหรอ
เหยียบเบรกฝั่งซ้าย
อ้าว
เออ
อ๋อ
อ่ะรู้รู้จักเบรกก่อนเบรกเบรกอยู่ฝั่งซ้าย
เบรกอยู่ฝั่งซ้ายก็คือ
อ่ะอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆคันเร่งอยู่ฝั่งขวา
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราต้องมาจัดท่านั่งละ
โอเค
อ่ะจัดท่านั่ง
วิธีการปรับที่นั่งที่ดีนะคะ เราจะต้องนั่งหลังชิด ปรับเบาะให้เราสามารถมองเห็นทัศนวิสัยรอบคันได้อย่างชัดเจน ต้องไม่เอนและตั้งฉากจนเกินไปค่ะ
แล้วก็เราก็ยืดแขนมาข้างหน้าให้สุด
โอ้โห ไม่ได้ละแขนยาว สูงร้อยแปดสาม
ร้อยแปดสิบสามเลยเหรอ
ถ้าลองยืดแขนแล้วข้อมืออยู่บนพวงมาลัยและหลังชิดก็เท่ากับว่าพอดีเป๊ะ ต่อมาหัวหมอนเราจะต้องปรับให้อยู่กึ่งกลางศีรษะค่ะเพื่อนๆ ส่วนพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ตามต้องการเลย แต่ว่าเราจะต้องปรับให้เราสามารถมองเห็นหน้าปัดได้ชัดเจน ถ้าลองเทสแล้วยังพอดีก็ถือว่าเป๊ะค่ะ
พวงมาลัยจับตำแหน่งสามนาฬิกาเก้านาฬิกา
สามสามอยู่ไหนมัน
ใช่สามตรงนี้ อ่าสามเก้า อ่า
เก้า
โน
<laughs>
เก้าสามนี่แหละ
เนี่ยเด็กยุคใหม่นาฬิกาดิจิตอล
โอเคนะครับสามนาฬิกาเก้านาฬิกาเพราะว่าเวลาเราขับขี่อ่าเราก็จะได้ควบคุมพวงมาลัยได้ อย่างมั่นคงตรงนี้
เคยเรียนอยู่ตอนป หก
ใช่
ที่ให้ว่านาฬิกา
เรือนนาฬิกานะคะไม่ได้เรียนจับพวงมาลัยเนาะ
<laughs> อ๋อใช่
มาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจับพวงมาลัยที่แนะนำ
อ่าฮะโอเค
ก็จะมีสองตำแหน่งจะทำให้ควบคุมพวงมาลัยได้ดีขึ้น
อ๋อ
ใช้ปรับได้เลยใช้สองมือ สองมือปรับ
ต้องมองเห็นอะไรคะ
มองเห็นท้ายสายด้านหลังได้ชัดเจน ก็มองเห็นกระจกข้างหลังทั้งหมดเลย
โอเคอันนี้เห็นแหละ
อ่าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาอ่า
ออกไง
จะมี L กับ R
อ่าฮะ
ถ้าปรับด้านขวาเลื่อนไป R
อ่าสมมติด้านขวา
เลื่อนสวิตช์ไป R อ่าแล้วก็ปรับตรงนั้น
อันนี้
อ่าจะปรับขวาหมุนขวา
อ่าก็คือต้องปรับต้องปรับยังไงก่อน
อ่าจะซ้ายก็เลื่อนซ้าย ก็ การปรับกระจกมองข้างนะครับให้แบ่งเป็นสี่ส่วน อ่าให้เห็นตัวรถเราหนึ่งส่วนแล้วก็อีกสามส่วนเห็นอ่าภายนอกท้ายสายภายนอก
ไม่เห็นเลย มันไม่กลับมาโอเค
อ่า อ่าเห็นตัวรถตัวรถเราหนึ่งส่วน
อ่าฮะ
เห็นท้ายสายภายนอกอีกสามส่วนแล้วก็
โอเค
เห็นพื้นดินกับเห็นฟ้าครึ่งครึ่ง
อ่า โอเคเห็นครบ
อ่าโอเค ทีนี้นะครับขึ้นรถมาเราต้องล็อกรถอ่าปุ่มล็อกรถกับปุ่มรถ
เออใช่ ก็คือโจรขึ้นข้างหลังแล้วนะ
อ่า สวิตช์ข้างล่างสวิตช์ข้างล่างอ่า
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้หรอ
ไม่อ่าล็อกตรงนั้นโบราณ
บ้าบอ
อ่าอันนี้อ่าปุ่มนั้นเป็น central lock เป็นด้าน
<laughs> มองไม่เห็นน่ะ
บูลลี่อีกแล้วอ่ะทุกคน
ขวา แล้วก็ถ้าปุ่มด้านซ้ายก็เป็นปลดล็อก
โอ้ยฝั่งหนูก็ล็อกได้ด้วยเหรอ
ใช่
นี่
ปลดล็อกล็อกรถได้
คือปกติแบบว่าคนขับจะเป็นคนควบคุมทั้งหมด
ใช่อันนี้
แบบเออ
เยอะเยอะสิ่งจำไม่ได้
จำได้ไหม จำไม่ได้แล้วจะขับได้ไง
เออ
ก็อันนี้คือ
มันก็ต้องเรียนรู้กันไปไงพี่แพท
ใช่อันนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับนี้เราก็มารู้เรื่องของก้านสวิตช์ไฟ
อ่าฮะ
อ่า ตัวไฟหน้าอันนู้นอ่ะอ่ะเปิดไฟเลี้ยวซิไฟเลี้ยวซ้าย
เห็นแล้ว เปิดไง
ไฟเลี้ยวซ้ายยกขึ้น
ยกขึ้นอ้า
อ่า
วเฮ้ย
ไฟเลี้ยวซ้าย ถ้าคันนี้ Civic Turbo RS จะมีกล้อง Honda Lane Watch มาด้วยก็จะโชว์ภาพมุมอับสายตาเลย
อ๋อ อ๋อเพราะถ้าสมมติแบบเราจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
เปิดไฟเลี้ยว
ก็จะขึ้นจอ
ก็จะโชว์มาเลย
อ่า
อ่า
แล้วถ้าขวามันอย่างเงี้ย
ถ้าขวากดลงถ้าด้านขวาจะไม่มีเพราะขวาเรามองกระจกด้านขวา
เพราะว่า อ๋อเพราะว่ามันใกล้เราเราเห็น
ใช่ เรามองกระจกด้านขวาเราไม่ได้มองผ่านหน้าจออยู่แล้ว
อ่าพอเลิกก็มาตรงกลาง
ไว้ตรงกลางแล้วก็คราวนี้ถ้าเราจะดู Honda Lane Watch โดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเรากดปลายก้านได้
ค่ะ เนี่ยเหรอ
ปลายก้านจะมีปุ่มอยู่ใช่
คุณพระ
อ่าก็สามารถ
ทุกอย่างอยู่ที่การ
ดูตัวมุมมองนี้ได้
ผล
อ่านี่ก็ปัดเร็ว
อันนี้คือสิ่งที่จำได้มากมากที่สุดแล้ว
อ่าก็ ปิดเหมือนเดิม
งงกันนะ คนข้างนอกงงกันนะ
อ่า
เหมือนตกเหรอหรืออะไร
ปิดเหมือนเดิมโอเคเป็นไงดีไหมสำหรับ Civic
จี เหนื่อยแล้วเนี่ยไม่อยากขับแล้ว
ต่อไป
ให้หาคนมาขับให้ดีกว่า
หาคนมาขับให้ เราต้องรู้จักตำแหน่งเกียร์ก่อนอ่าตัวเกียร์เมื่อกี้อ่าเราก็พูดไปนิดนึงแล้วว่ามันมีตำแหน่งเกียร์เป็นเกียร์
อือหือ
P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D P คือ parking เกียร์จอดจอดนิ่งๆแบบเนี้ย
อืมอ๋อจอด
อ่าจอดรถจะจอดออกนอกรถอะไรก็แล้วแต่ให้เข้าเกียร์
จอด
P อ่าแล้วก็เกียร์ R เกียร์ R ก็ reverse เกียร์ถอย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองเหยียบเบรกเหยียบเบรกเลย
เหยียบเบรก
เหยียบเบรก
เนี่ย
เหยียบเลยเหยียบให้สุดเลย
อ่ะเหยียบสุดแล้ว
นะครับเกียร์ R
อ่า มาต้องกดก่อนไหม
อ่า ใช่กดด้วย
เลื่อนเข้าเกียร์ R เหยียบเบรกค้างไว้นะ พอเข้าเกียร์ R เนี่ยจะมีกล้องมองหลัง
อ่าฮะ
อ่านี่ก็สามารถปรับมุมมองได้สามมุมมอง
อ๋ออยากดูหลังไหน
ใช่ อันนี้มุมปกติมุมกว้างจะเห็นวายขึ้น แต่มันก็จะหลอกตามากขึ้นด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็นี้มุมมองด้านบนมีอะไรอยู่ที่พื้นไหม
อ๋อ
อ่า
แบบ
มีอะไรขวางไหมมี
เผื่อจะเหยียบหมาเหยียบแมว
อ่าใช่
เหยียบหมอน
อ๋อ
ตรงนี้ก็สามารถปรับได้แล้วก็มีข้อแนะนำนิดนึงว่าตัวเส้นตรงเนี้ยเส้นประเนี่ย อย่าให้วัตถุอื่นเลยเข้าเส้นประมา เส้นประจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งฟุตจาก
ก็คือเส้นปากคือไม่ชน
กันชนเรา ถ้าอยู่เลยเส้นประไปทางนู้นไม่ชน
คืออ๋อไม่ชนแน่แน่
แต่ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้ไกลชน
แน่แน่ แน่แน่
อยู่ไม่เกินหนึ่งฟุตละ ถ้าอยู่ในเส้นประฝั่งนี้ โอเค แล้วก็ผลักเข้าเกียร์ P เหมือนเดิม โอเค ปล่อยเป็นเบรกได้
ๆตาจะไหล
ปล่อยได้ ปล่อยได้ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
ตะคริวขึ้นขา
แล้วบอกจะอยากขับรถ ถัดมาก็คือเกียร์ N เกียร์ว่าง
อ่าฮะ
อ่ะ เกียร์ D คือเกียร์เดินหน้า drive
อ่า
อ่ะ
ดีเจินไปเลย
D drive N neutral
อารัน
R reverse ไม่ใช่ run นะ
เอาอย่าง อันนี้คือสามารถเราเราสามารถขับได้หรือยัง
นะ
เราสามารถขับได้หรือยัง
ก็ก็ดีนะแล้วก็ ตัวหน้าจอวิทยุถ้าจะฝึกขับจริงๆยังไม่ต้องเปิดก็ได้
ไม่ต้อง
ให้โฟกัสกับการขับขี่ก่อน
ไม่ต้องสร้างบรรยากาศในการฝึกขับหรอคะ
อุปกรณ์ที่ใช้มา ฮะเอา
<laughs>
สมาธิก่อน
ใช่เอาโฟกัสกับการขับขี่ก่อนละกัน
ไปค่ะงั้นเราไปขับกันดีกว่าค่ะทุกคนไปเลย ล้อเล่นค่ะทุกคนให้พี่ซึงขับดีกว่าพี่ซึงน่าจะขับได้ได้ดีกว่าหนู
เอางั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ไปดูกันเลยดีกว่า
ยัง
โอเคปลดเบรกมือเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
หมดแล้วครับ
ไป
เฮ้ย
ค่อยๆ อ่าโอเค ไปเที่ยวไหนล่ะ
กลับบ้านเรากันดีกว่าใกล้เลิกงานแล้ว ปีใหม่นี้ก็อยากให้ขับรถกันด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน มาอยู่ดี
เนี่ยสมมติเราขับ นี่คือยี่สิบถูกไหม
ใช่
ใช่
ก็คือเราจะถึงเอ่ม
ค่ะ
ที่โชว์รูมประมาณสักสองทุ่ม
บ้าบอ อย่างนี้ถือว่าขับได้เนาะคือตอนนี้ทุกคนเกรง
<laughs>
<laughs> นั่งตัวเกรงมาก
ว่า
ก็
เลย
นั่งดูอยู่นั่งดูอยู่
อ่า
ก็คือเมื่อกี้ช็อตคือพี่ซึงเบรกจึ้งหน้าหนูไปกอกเข้าคือหน้าหน้ากระจกก็คือแบบว่าเออก็คือเราไม่รอดแล้วล่ะ
คือส้นสูงด้วยไงแล้วมันกะระยะไม่ถูก
เออ แล้วพี่ซึงขับส้นสูงอะคุณพี่ก็คือเราไม่น่าจะรอดแล้วล่ะโอ้ ก็คือพี่แพทขับกลับเถอะขอร้องแบบ
อ่ามันกะระยะเบรกไม่ถูกไงยังไม่ได้เหยียบเบรกจนสุดด้วยไงไม่ได้ลองเหยียบเบรกแต่ตอนแรก
ซึ่งขับได้แล้ว
ได้ขับได้เนี่ยแหละลึกซึ้งถึงคำว่าได้
จองเลยไหมจองเลยไหม
เอา ไม่เอา แต่น่าอยากได้จริง
วันนี้ต้องขอบคุณ All New Civic Turbo อาร์ เอส นะคะ ที่เราเอามาลองขับวันนี้ ถ้า อี พี หน้าใครอยากจะให้เราไปซ่าหรือว่าเอา Honda รุ่นไหนไปลองขับนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเรามาได้เลย ก็ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ใช้ธรรมดา
กล้องหมุนเลยอ่ะ
reverse
วิ่ง
คลิปหน้าใครอยากให้เราไปซ่าไม่ใช่ค่ะถ้าคลิปหน้าอยากให้เราไปซ่าหรือว่าเอารถรุ่นอะไรไม่ใช่
ขายเลย
ทุกคน